กระเทียม บ่มีแห้ง จ้าสวัสดีค่ะยายราพาทำมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ด เมนูน้ำพริกค่ะมื้อนี้ยายราสิพาเฮ็ด น้ำพริกตาแดงค่ะนี่วัตถุดิบของเฮามี พริกจินดาแดงแห้ง มีหอมแดงที่ยายราแกะแล้วปอกเปลือกแล้ว มีกระเทียม ปอกเปลือกแล้ว มีกะปิ จ้ามีน้ำตาลปี๊บและมะขามเปียกที่ยายราเคี่ยวไว้แล้ว มาเบิ่ง ยายราสิขั่วพริกก่อน จ้า ขั่วพริกให้มันหอม จ้า ขั่วพริกให้กรอบ ก่อนเวลาค่อยสิโขลก ตัวนี้เป็น เมนูน้ำพริกค่ะ เพราะว่า อยู่บ้าน ก็เลยเก็บวัตถุดิบ จ้าขั่วพริกใส่แล้วยายราก็จะใส่ โคกไว้ ยายราสิมา ขั่วหอม เทน้ำใส่จ้า เพราะว่าเพื่อให้หอมเฮาสุก กระเทียมเฮาสุกดี เทกระเทียมลง ใส่ในน้ำที่เฮา ต้มพอหอม เพื่อความสุกเสมอจ้า จักพักให้มันแห้งให้น้ำแห้งแล้วเฮาก็ ให้เม็ดกระเทียมเฮาสุกทั่วถึง บ่ต้องย่านว่ากระเทียมกับหอมสิบ่สุกเด้อค่ะเพราะว่าเฮาใส่น้ำหลังจากน้ำแล้วเฮาก็ น้ำแห้งแล้วก็สิได้คั่วจักพักหนึ่ง อ่า พอน้ำแห้งแล้ว หอมกระเทียมเฮาก็สิเป็นใสๆคือมันเริ่มสุกแล้วจ้าเฮาก็คั่ว ต่อไปอีก ประมาณให้มันหอมให้มันได้กลิ่นหอมจาก ความไหม้จากกระทะให้มันหอมจ้า แล้วเฮาก็จะเอาไปโขลกด้วยกันกับพริก ที่เฮาสิเฮ็ดตาแดงนะจ้า ตอนนี้แล้วก็ทาจักพักหนึ่งให้หอมมันเซ็ตโตหอมมันสุก จักหน่อย เอาก็ไปโขลกใส่กันกับพริกค่ะ พริกที่เฮาโขลกเฮาก็เทหอมลงเลยหอมกระเทียม ลง นะ เทียมให้ละเอียดสักก่อน ให้ละเอียด ใส่ พริก เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดไว้กิน ไว้เป็นน้ำพริกเวลาเฮากินข้าว ในภาวะจังซี่เฮาออกไป ตลาดตะลี่ยาก เฮาก็เฮ็ดไว้ เฮามีไข่ต้มน้ำพริกตาแดงกับไข่ต้ม น้ำพริกตาแดงกับ ไข่เจียวได้หมดละค่ะ ได้ดีเฮ็ดแล้วก็เอาใส่กระปุกเข้าตู้เย็นย่างไฟไว้แล้วจ้ะ ส่วนผสมก็บ่มีอิหยัง หลายเลยง่าย หอมกับ พริกให้เข้ากันละเอียดแล้วเฮาก็สิมาใส่มะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บที่เฮาต้มเคี่ยวใส่กันไว้แล้วจ้า จ้ะ เทลงไปเลย จะได้โขลกปรุงรส ขั้นตอนการปรุงรส แล้วก็โขลกต่อ รสชาติ และน้ำตาลปี๊บที่เฮาเคี่ยวใส่กันไว้ให้มัน เข้ากันดีจ้า มันเข้ากันดีแล้วเฮากะ ต้องชิมดูรสชาติว่า ไม่ได้ปรุงหยังอีกเลยจ้าเพราะว่าเฮาได้ความเค็มจากกะปิ เฮาได้ความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียก ได้ความหวานจากน้ำตาลปี๊บนิดนึง ใส่น้ำปลาเข้าไปสองช้อนโต๊ะกับพอแล้วค่ะ พริกตาแดง ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ น้ำพริกตาแดงเฮาก็เสร็จแล้วจ้า ยายราสิจัดผักให้เบิ่งเด้อค่ะ ไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ดจูครอบครัวเฮา กิน จ้า หน้าตาแซ่บค่ะ ยายราสิเฮ็ด รสเผ็ดปานกลาง สิบ่เฮ็ดเผ็ดจัด เพราะบางที่เฮาก็กินเผ็ดจัดบ่ได้ เฮ็ดรสไว้ปานกลาง เครื่องเคียงพร้อมค่ะ จ้า น้ำพริกตาแดงของยายล่าก็เสร็จแล้วจ้ายายราจัดผัก ใส่ไว้เฮ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดใส่กระปุก เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ยามเฮาสิกินเฮาก็เอามากิน กับ คือยายราเว้าให้ฟังนั่นล่ะเฮาสิกิน หุงข้าวฮ้อนๆมากินกับก็ได้จ้าเฮ็ดเตรียมไว้ นี่คือ น้ำพริกตาแดง เมนูน้ำพริกค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เฮ็ดเมนูน้ำพริกสู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องกินเวลากะสิ จบไว้ซ้ำนี้ตัวคลิปนี้เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายราในด้วยค่ะยายราจะได้มีคลิปใหม่ๆอีกมาเฮ็ดอาหารหรือมาเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะบ๊ายบายค่ะ